สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคกลาง ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากความร้อน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับ ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้นำนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการเฮ็ดงานนะครับ หรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งนะครับ เป็นเวลานาน ในขณะที่ลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรานะครับ ก็สิเฮ็ดให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ บริเวณภาคอีสานของเรานะครับ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเอาไว้นำนะครับ ช่วงนี้ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็เห็นได้ว่าท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดนครพนมตอนล่างนะครับ ของสกลนครก็เช่นกันนะครับ ก็พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณนครพนมนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็อยู่จังหวัดนครพนมและก็ชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันมื้อนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนร้อนจัด ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองเอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน